สวัสดีกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Toilet Tower Defense กันนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกล่องประมาณนี้กันนะครับประมาณ50กว่ากล่อง ผมรู้เลยว่าเกลือ เกลือ แล้วก็เกลือ เกลือหมดเลย สถานที่ต่อไปที่จะสุ่มจะเป็น ตรงนี้ที่กว้างๆน่าจะน่าสนใจอยู่ เกลือหมดเลยนะครับผม ดูเกลือ เกลือ แล้วก็เกลือ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับผม ว้าววัดเกลือหมดเลย อัปเกรดคอกแมน นี่อัปเกรดคอกแมน ได้ละ โอ้ น่าสนใจอยู่ จริงๆมันเล่นจริงไม่ได้นะ เดี๋ยวอยากได้จิม จิมมีไหม มีแค่ล็อก มีแค่ขวานกับไททันเบซี่วูแมน แล้วก็บอส toilet ที่พอน่าสนใจหลุด แล้วก็เขาปัดข้อเสนอเสริมทันที จากที่สุ่มมาคือเกลือหมดเลยนะครับ แล้วก็ขาย จะตัดภาพไปตอนที่ขายเสร็จเลย ขี้เกียจขายและไอ้นี่ด้วย โอเค ตัดกัน หนึ่ง สอง สาม โอเค จากนั้นเราก็ teleport ไปตรงแถวตรงนี้ ที่สุ่ม เราขอให้สุ่มได้ ไททันทีวีแมนก็ได้ เอื้อเต็งเงา no น่าจะน้อยใจที่เขามาหลับ ที่ฉันเกลือ เดี๋ยวจะที่ฉันเกลือที่สุด ที่ลืมไม่เป็นไร และนี่จะเป็น คือหนึ่งสี่นี่ครับ คุณอาจไม่เชื่อว่าผมไปอัปเกรดคอกแมนจริง โชว์เลยนะครับผม ของแท้ครับใบเดโม โอเคครับ ขอปิดคลิปสาระเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฮ่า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 